สวัสดีค่ะ วันนี้ KZ AligN Pilates นะคะ ได้ครูเปิ้ลนะคะ หรือลูกเปิ้ลนะคะ มาทำการสาธิตท่าที่เรียกว่า stretching หรือการยืดเหยียด แต่เป็นการยืดเหยียดที่เรายังใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ การยืดเหยียดแบบนี้เนี่ย เรามาดูกันว่าเราสามารถที่จะยืดเหยียดแบบไหนได้บ้างที่แบบเรียกว่าไม่ over stretching ไม่ยืดเหยียดจนเกินไปแล้วรู้สึกว่าโหมันเยอะเกิน ฉะนั้นเราลองยืดเหยียดแบบพอดีพอดีอ่ะให้ลูกเปิ้ลนะคะหันหน้าไปทางกระจกนะคะ แล้วเราจะเหยียบตัวมาทางด้านหลัง ค่อยๆเหยียบตัวมาทางด้านหลัง แล้วก็เอามือจับข้างๆก่อนก็ได้ แล้วเอาขาหนึ่งข้างขึ้นมา ข้างไหนก็ได้ค่ะ ใช่ เวลาที่เราให้นักเรียนเลือกขาข้างใดข้างหนึ่งก็เหมือน นักเรียนเขาก็จะเลือกขาเอาจริงโดยปกติ มักจะเป็นขาที่ค่อนข้างที่จะตึงด้วยซ้ำเพราะว่าตามสัญชาตญาณถ้าเวลาเราบอกว่าอ่ะลองเอาขาข้างไหนขึ้นมา คนส่วนมากก็จะอยากเอาข้างที่มันต้องการให้มัน release ให้มันแบบคลายขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ เราก็จะค่อยๆเห็นเทคนิคของนักเรียนด้วยว่าเราจะสอนนักเรียนยังไงแบบไหนให้เราเข้าใจร่างกายเขา ถ้าเวลาดึงขาขึ้นมาแล้วเนี่ยขานี้ขาแคบเข้ามาข้างๆตรงกลาง เพื่อให้เป็นแนวเดียวกันกับข้อต่อสะโพก หายใจเข้าก่อน รู้สึกตึงไหมคะ ตึง เป็นเรื่องปกตินะคะ เป็นเรื่องปกติเลยสำหรับทุกคน ฉะนั้นถ้าใครที่มาฝึกพิลาทิสแล้วรู้สึกว่ามีอาการตึงมาก่อน ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเริ่มมาฝึก ค่อยๆเดินมือมาทางข้างหน้าเลย ตอนที่เราเดินมือมาทางข้างหน้าเนี่ย ให้เราทำความรู้สึกก่อนว่าเรารู้สึกตรงไหนบ้าง หลังขาตรงนี้มาไหมคะ ตรงนี้มาไหมคะ ถ้ารู้สึกว่าเราต้องการที่จะยืดออกไปอีก ตอนที่เรายืดออกไปเนี่ย เราไม่ทิ้งทั้งหมดลงไป เราจะพยายามยืดขาข้างนี้ออกมาด้วย เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาที่เรานั่งนานๆ ถ้ากลุ่มคนทำงานออฟฟิศเวลานั่งนานๆ บริเวณตรงนี้มันปิด เวลาที่มันปิดสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ มันไม่อยากจะยืด ฉะนั้นเวลาที่เรามายืดด้านหน้าตรง hip flexor เนี่ย พยายามเปิดออกไป ตอนนี้ตรงแถวๆมือของเราตรงบริเวณแถวนี้ยืดบ้างไหมคะ ลองก้มตัวลงไปอีกหน่อย เวลาที่เราก้มตัวลงไปบริเวณแถวนี้ก็จะต้องทำงานด้วย เข้าใจไหมคะ อ่ะขานี้นะคะ ให้ลูกเปิ้ลนะคะ ยืดอกขึ้นมา ยืดอกขึ้นมา ค่อยๆดึงตัวขึ้นมาเลย คราวนี้เราจะหันมาทางด้านนี้บ้าง หันมาทางด้านนี้บ้าง ค่อยๆหันมาทางด้านนี้เลย แล้วคราวนี้นะคะ เราให้เราทำการจับขาของเราเนี่ย ตอนนี้มันเป็นแนวตรงนี้อยู่ เราจะค่อยๆขยับขามาทางด้านหน้าเล็กน้อย ใช่ค่ะ ใช่ ค้างเอาไว้นะคะ เหยียดตรง คราวนี้ดึงลำตัวของเราให้ตรงเอาไว้ แล้วค่อยๆสไลด์มือฝั่งด้านนี้ค่อยๆขึ้นไป แล้วยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาเลย และเอนตัวขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นการยืดแนว stretching เพื่อให้บริเวณแถวนี้มีการยืดออก และบริเวณสะโพกของเราเนี่ยค่อยๆดันกลับมาข้างหลังเล็กน้อย เพื่ออะไร เพื่อให้ทุกอย่างเนี่ยมีแนวขนานในการที่จะใช้กล้ามเนื้อท้องด้วย เพื่อให้เราไม่ปิด เพราะปกติแล้วมันพร้อมที่จะปิดอยู่แล้วคราวนี้เราก็จะเปิดของเราทั้งหมด ตอนนี้หน้าท้องยังอยู่ด้วยไหมคะ คราวนี้เหยียดแขนออกมา อันนี้เป็นการ stretching ด้านข้าง คราวนี้ให้เราค่อยๆ เท้ายังอยู่บนนี้แหละ ค่อยๆเทิร์นเท้าด้านล่างออกไปทางด้านนู้น แล้วค่อยๆหมุนเข่าตรงนี้ลงมา ใช่ นี่คือวิธีการ ทำแต่ละท่าแต่ละเซตโดยที่เราไม่ต้องดึงขาลงไปข้างล่าง ฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่ามีการยืด และท่านี้ต้องสำคัญตรงที่ว่าในการที่เราจัดท่านี้ให้แน่ใจว่าไม่ไปที่เข่าเลยคือยังไง ค่อยๆหนีบเข่าของเราแคบมานะคะ ใช่ จัดเท้าของเราให้ดีๆ ยืดหนกของเราขึ้นมา ใช่ค่ะ ตอนนี้เราจะไม่ดึงก้นมาหาส้นเท้ามาดังติดตรงนี้นะคะ แต่เราจะม้วนตรงนี้ขึ้นมา แต่มองด้านหน้าไว้ ค่อยๆมองด้านหน้า แล้วค่อยๆม้วนตรงนี้ขึ้นมา เหมือนเรายืดตรงนี้ขึ้นนะคะ ในการดึงตรงนี้ตลบขึ้น แค่นี้ตรงนี้ก็ทำงานเต็มที่แล้ว โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องดึงก้นไปหาส้นเท้า ตอนนี้รู้สึกตรงนี้ไหมคะ
รู้ค่ะ
คราวนี้เราก็ผ่อนหย่อนโดยการงอเข่าข้างนี้เล็กน้อย แล้วเราก็เหยียดขาข้างนั้นก็คือข้างซ้าย เหยียดขึ้นมาให้ตรง พร้อมกับดึงตรงนี้ขึ้นมา ม้วนตรงนี้ขึ้น แล้วหัวของเราสูงขึ้น ฉะนั้น alignment ในการที่จะยืดจริงๆในท่านี้เนี่ย ไม่ใช่ดึงก้นไปหาส้นเท้านะคะ แต่เป็นการยืดโดยการเปิดจากตรงนี้ และเอาให้แน่ใจว่าเข่าไม่ทำงานเลย ตอนนี้รู้สึกไหมคะ
รู้
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องเข่าแล้วอยากจะลองดึงก้นไปทางข้างหลัง ลูกเปิ้ลไม่มีปัญหาเรื่องเข่าใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ฉะนั้นอันนี้ยืดคนละแบบ อันเมื่อกี้จะรู้สึกยืดมากกว่าไหมคะ
อ๋อคนละแบบกันค่ะเมื่อกี้จะรู้สึกอีกที่หนึ่งถ้าตอนนี้รู้สึกตรงนี้ค่ะ
ตอนที่ดึง คนละแบบใช่ไหมมันเป็นยังไง ถ้าตอนนี้รู้สึกตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้ดึงตัวมาข้างหน้า แล้วม้วนตรงนี้ขึ้นมา แต่ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยคือลงมาข้างล่างนี้ด้วยเลยเป็นการยืดทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันจะไปทางแนวนี้หมดเลย
ใช่ อันนี้เราก็จะได้เข้าใจตรงกันนะคะฉะนั้นวิธีการยืดก็ต้องยืดอย่างสมดุล
อื ม
ไม่งั้นจะไปที่ข้อต่อรู้ อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ ฉะนั้นจงยืดอย่างพอดีนะคะ แล้วกลับมาพบเราใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ